เจ็บกันเนาะ
ทางนี้ครับทางนี้ของดีทางนี้ครับ
ทางนั้นเห็นยังกับทางนั้นนะ
ของดี
อืมกินอาหารสิงโตอ่ะ อาหารเสียพี่น้อง กินโซนะกินโซนะกินโซนะเอากินโซกินโซกินโซ อุ้ย อืม โอ้ กินอาหารสิงโตเนาะกินอาหารเสียเนาะกอละไงครับผมสุดยอดครับสุดยอดโอ้ผักไหม อืมเขาเอิ้นว่าผักยังคำนี้นะ เออภาพที่เฮ็ดเป็นประดับประดางามแต่ว่าพี่น้องคุณนะ อืมสุดยอดอันนี้คือกอละใหญ่ครับผม อืมสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดปาดตับดินอยู่ดาวดาวอยู่ หอมข้าวคั่วเดี๋ยวมาเนาะ อืม
ให้บาเสียงอึ้งนะ
เออ ปาด ปาดถึงเรือนถึงถึงกินถึงห่อแท้นะ ใส่พวกเมียบ้านโฮมตีนะ
โอ้เสียงอึ้งกินบ่ได้กับบ่ใส่เลือดนะ
เฮ้ยเอารถครับเอารถครับเอารถครับเอารถ
กินดิบบ่ได้ก็บอกครับกับบ่ใส่เลือดนะ
กินดิบอะไรบ่ได้ใช้เลียดดิ แน่นอนใช่ปะอันนี้ย่างน้ำเปล่าที่ครับนี่นะ
ครับน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าเด้อเข้าใจให้ตรงกันนะน้ำเปล่าเด้อ
น้ำน้ำฝนครับ
อันนี้น้ำมนต์ไปพลที่นี่นะ เอออันนี้คือซุ้มของกอละใหญ่ครับผม สุดยอดเนาะมีอาหารบำรุงพร้อมกอละใหญ่นะ อืมอันนี้อาหารผู้ชายอาหารไม่อาหารไม่ยิง
ในขวา
อาหารไม่ยิงตำมะฮุงเอาแล้วคือแตงใส่ทุ่งที่ไปได้นี่นะ
เอาไปให้นางรำกิน
โอ้นางลำก็ได้นะ
แต่งตัวอยู่บ้าน
โอ้นางลำแต่งตัวอยู่บ้าน
จะไปให้นางรำ
โอ้เอาไปเซิร์ฟนางลำครับผม สุดยอดสุดยอด จักหน่อยก็สิทำการฟ้อนการลำแล้วพี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับผม
ห่อนี่นะห่อนี่นะ
เอาอีก
ปันจิ้มจุว่ะ
คุณนะเอาโซครับโซ บัว เต็มคำดีเป็นตะไนพี่น้อง
ให้บาเสียงอึ้งลอง
สุดยอดครับผม
คอมเมนต์นะครับพากันคอมเมนต์ให้บาเสียงอึ้งลองมึงนะครับ
อย่าให้ผมกินถ้ามันน้อยโพดยันบ่พอกัดกิน สุดยอดครับผม
กินบ่ได้ครับบ่ใส่เลือดกินที่บ่ได้
อืมครับว่าใส่เลียดกินบ่ได้ อันนี้เรามีน้ำยาน้ำมีเรามีน้ำยาฆ่าขี้กระตึกเลยครับเด้อบ่ต้องห่วงเลยครับเด้อ เรามีน้ำยาฆ่าขี้กระตึกเรียบร้อย สุดยอดครับสุดยอด นี่คือซุ้มของกอล้อใหญ่ครับผม มากินอาหารสิงโตกับกอล้อใหญ่ จานบักไงจุนพูนจุนพูน